ครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับ ที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมหกสี่ครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ เอาไปมา วิทย์ภูเขียวนะครับก็มีโอกาสได้มาเปิดราคาควายครับผม เป็นควายสาวทองแรกนะครับเด้อนะครับ ความสูงวิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ได้เท่าไหร่ก่อน
ร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบห้าครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิให้เบิ่งเอกสารสักก่อนนะครับ นี่ครับผม ผสมเบิ่มพันล้านไว้นะครับมีใบมีหลอดนะครับ โดยหมอบอยนะครับหมอบอยโซนอำเภอภูเขียวนี่ครับผมนะครับ ผสมวันที่ยี่สิบธันวาหกสี่ โอ้ยี่สิบตุลาหกสี่บ่ได้ เออกำหนดความวันที่ยี่สิบกันยาหกห้านะครับ ส่วนเอกสาร รายละเอียดต่างๆก็อยู่ในนี้แหละครับถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้วครับผมนะครับ ทับได้ยักเดือนแล้ว
สอง
สองเดือนครับผมนี่ แต่บ่ทันได้ตรวจท้องนะครับเด้อแต่บ่ทันได้ตรวจท้อง เพิ่นว่าควายเพิ่นท้องแล้วนะครับควายเพิ่นท้องแล้ว สูงหลายปานใดก็ควาย
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้า ร้อยสามสิบห้านี่เด้อครับเจ้าของควายนี่
เบิ่งอีหนัง
ตัวนี้สิเปิดหลายปานใด
แปดสิบห้าวะ
แปดสิบห้าคือแปดหมื่นห้าเนาะครับเนาะ
อืม
นะครับ เอาขอเบอร์แน่บัดนี้
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่
ห้าสามห้าแปด
ห้าสามห้าแปดเจ้าของควายเด้อครับ เด้อนี่
บ้านหนองตาใกล้
มาเปิดให้เพิ่นบ้านน้องตะไคร้ ควายตัวนี้แหละครับนี่ ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาหาเพิ่นได้นะครับเด้อที่เบอร์นี้ล่ะเพิ่นให้เมื่อกี้นี่นะครับ ควายก็คือจังสีทองแล้วล่ะ เอาสำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผมจึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ